ลูกหมากกล้องยานะคะ ตัวนี้เป็นลูกหมากกล้องยาของ โตโยต้า นะคะ TOYOTA TIGER แล้วก็ TOYOTA TIGER ดี โฟร์ ดี นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน แกะเดี๋ยวแกะออกมาดูนะคะ แกะเพื่อออกมาวัดเลยค่ะ มารีวิวว่า เพราะว่าเขาใกล้เคียงกับไมตี้นะคะ เดี๋ยวจะได้แบบ วัดดูให้ว่า เขามีความแตกต่างกันยังไงคะ ไปดูรีวิวของ Toyota Mighty ได้นะคะ แต่นี้เดี๋ยวเรารีวิวของ Tiger ให้นะคะ โอเค นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ตรงนี้เขาจะเป็นเหลี่ยมนะคะ ซึ่งถ้าเป็นไมตี้เขาจะไม่ได้เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ สิบสาม มิลนะคะ รูประมาณ สิบสาม มิล แล้วก็ รูนะคะ สามรูนี้ สิบสองจุด เดี๋ยวนะคะ สิบสอง สิบสอง มิลนะคะ ประมาณ สิบสอง มิล เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ระยะห่างนะคะ ประมาณจุดกึ่งกลางของรูนะคะ ประมาณ หกสิบเอ็ด มิล แล้วก็จุดเยื้องนะคะ จุดกึ่งกลางเหมือนกัน ร้อย หนึ่งร้อยมิลค่ะ นะคะ วัดประมาณ หนึ่งร้อย มิลนะคะ แล้วก็จุดนี้มานี่ แปดสิบเก้า มิลค่ะ จุดนี้มาจุดนี้นะคะ จากริมนี้มาสู่ริมนี้เลยนะคะ ประมาณ สิบแปด เซนติเมตรนะคะ สิบแปด เซนติเมตร คร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ วัดให้คร่าวๆเนาะ